EP นี้กบร่อนไปตะลอนครัวทำกับข้าวกับ สะโพกไก่ตุ๋นเบียร์อยากจะรู้ว่าใช้วัตถุดิบอะไรส่วนผสมอย่างไรไปดูกัน เราจะเริ่มที่สะโพกไก่นะครับนี่กบก็ซื้อมา2สะโพกเลยทีเดียวนะจ๊ะ บอกเลยว่าชิ้นใหญ่ๆเลยนะตามมาด้วยพริกไทยดำครับจากนั้นกระเทียมก็ต้องมาแล้วล่ะเป็นกระเทียมไทยนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บอย่างดี เท่านั้นยังไม่พอครับเครื่องต้มยำต้องมาด้วยตะไคร้รากผักชีนะฮะใส่ต้นหอมหัวหอมด้วยนะจ๊ะใบมะกรูดก็ต้องมาแล้วแหละแบบนี้
ไปร่อนกันนะจ๊ะ
และนี่สำคัญสุดเลยครับเบียร์เบียร์เบียร์ยี่ห้ออะไรก็ได้ลองดูลองดู หอมมาก เราก็เทเบียร์นะครับลงไปในกระทะหรือหม้อตุ๋นก็ได้พร้อมกับทุบตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ รากผักชีก็หั่นซอยลงไป ตุ๋นไปเรื่อยๆเปิดไฟไว้เปิดไฟไว้ด้วยนะไม่ใช่เททั้งหมดไปแล้วลืมเปิดไฟแล้วจบกัน นี่แหละนำสะโพกไก่ลงไปวางเลยจ้า ตุ๋นไปสักพักหนึ่งนะครับน้ำเริ่มเดือดปุดปุดใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย
ไปร่อนกันนะจ๊ะ
หอมมากเลยอะ แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ จริงๆแล้วจะใส่อะไรก่อนหลังได้หมดใส่ไปเถอะ นี่แหละพริกไทยดำโรยกันเป็นเม็ดๆใครชอบเยอะๆใส่เยอะๆ กระเทียมก็ใส่ไป
ไปร่อนกันนะจ๊ะ
ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบกบใช้เวลาตุ๋นประมาณ40 นาที หรืออาจจะปิดฝาไว้แล้วไปนั่งเล่นอะไรก็ได้แล้วแต่ เริ่มเดือดเริ่มเดือดหอมฉุยหอมฉุยโอ้โหกลิ่นนี่แบบเตะจมูกหงายหลังเลยทีเดียว ปิดฝาไว้ไปนั่งเล่น ชิลมาก ใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะครับ ตัดภาพกลับมาอีกทีหนึ่งเปิดฝาดู เดือดเดือดเดือด
ไปร่อนกันนะจ๊ะ
กลิ่นนี่ตลบอบอวนไปยันข้างบ้านเลยครับ หอมฉุยหอมฉุยหอมฉุย
ตอนนี้ผ่านไป
ตุ๋นไปเรื่อยๆครับให้น้ำเริ่มงวดนิดนึงนะ
ครึ่งชั่วโมงนะฮะเราเดี๋ยวตุ๋นอีกสัก 15 นาที แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรส จริงๆเราแอบปรุงรสเลยก็ได้นะโอเคมา ปรุงรสของเรานะครับ น้ำตาลปี๊บใส่ไป น้ำปลาใส่ไป ใช้น้ำปลาอย่างดีนะครับใส่ไปนิดนึง สีสวยนะครับใส่ซีอิ๊ว
ไปร่อนกันนะจ๊ะ
ลงไปหน่อยได้ สีก็จะแจ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงไปด้วยนะครับทุกคน ให้เจ้มจน นิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคนนิดนึงนะแล้วตุ๋นต่ออีกนิดหน่อยครับ เราจะคนนิดนึงนะฮะจริงๆเรากลับด้านไก่ก็ได้นะเพื่อให้ไก่เราเนี่ยได้ฉ่ำๆอ่ะ สมมติเรากลับด้านไก่นิดนึงเนาะเรากลับด้านไก่หน่อย โอเคครับ สังเกตได้ว่าเบียร์ของเราเนี่ยตอนนี้จะข้นละดูสิ สีเบียร์ก็จะเป็นคล้ายๆสีพะโล้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำอะไรเลยนะเราตุ๋นด้วยเบียร์ล้วนๆนะครับทุกคน เราตุ๋นด้วยเบียร์เลยนะ เราไม่ใส่น้ำอะไรเลยนอกจากเบียร์นะครับให้ฉ่ำๆนิดนึง แอบดูว่าไก่เปื่อยหรือยังนะฮะ โอ้ได้อยู่ เราก็จะตุ๋นต่อไปอีกสัก15นาที
ไปร่อนกันนะจ๊ะ
เท่ากับใช้เวลาตุ๋น 15-20 นาทีใช้เวลาตุ๋นประมาณ เกือบชั่วโมง นะครับให้น้ำมันงวดนิดนึง แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ต้นหอมผักชีกันด้วย ไปดูกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสะโพกไก่ตุ๋นเบียร์ของเราบอกได้เลยว่าอร่อยสุดๆเลยนะทุกๆคนใครเอาไปทำก็เอาไปทำกันได้นะครับไม่หวงสูตรเพราะไม่ใช่สูตรเราเราจำเข้ามาอีกทีหนึ่ง <laughs> แม่วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกบร่อนกันมาตลอดทั้ง EP นี้นะครับส่วน EP หน้ากบร่อนจะพาไปร่อนที่ไหนล่ะก็ต้องรอติดตามพลาดไม่ได้นะครับฝากติดตาม YouTube กบร่อนและเพจกบร่อนไว้ด้วยนะจ้าเจอกันได้ใหม่ EP หน้าจ้า EP นี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
กบร่อนพร้อมจะพาเธอไป ลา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  กบร่อนพร้อมตะลอนกับคุณ ลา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  กบร่อน